แดดยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ อ่อนๆ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ทุกทิศทั่วไทยครับผม มื้อนี้ครับ ต้มส้มกบเด้อพี่น้องครับ มา มา พี่น้องครับ หิวข้าว บ่ได้กินข้าวแลงครับพี่น้องครับ นี่คำข้าวเหนียวใหญ่ๆ จ้ำแจ่วมะนาวหอม นี่พริกขั่วอย่างดี แซ่บพี่น้อง เอาคือบ่ได้กิน คือว่าแซ่บโลด สีน้ำครับ พี่น้องครับ ผักกะแยง มะขามอ่อน นี่ หอมพี่น้องครับ ขออภัยครับ ผู้บ่กินกบเด้อ นี่ครับ ลมฝนพี่น้องครับ มาจากทิศใต้ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ ใส่มือหลายกว่าอันนี้ โอ้ เอา ด้านหลังเป็นป่าข้าวแล้วพี่น้อง โอ้ย ข้าวงามล่ะ นาเพิ่นดอกพี่น้องครับ ตรงหมูท้ายถ้ำเป็นถนนเลียบคูยังพี่น้องครับ ข้าวติดมือพี่น้องครับ แป๊บนึง จ้ำน้ำจักหน่อย นี่ โอ้ย น้องครับ ขออภัยครับ แหดคอ ดอกอัญชันครับ หอม หอมผักกะแยงพี่น้อง โอ้ย ลางเทื่อก็บ่ได้บันทึกเด้อพี่น้อง กลับไปฮอดเฮือน เอาเสียงฉันไปใส่ <laughs> ไฟล์ฉันหาย <laughs> โอ้ นี่ ต้มเปื่อยๆ พี่น้องครับ เพื่อพี่เพื่อน้องเนาะ แซ่บสู่คำพี่น้อง พริกอ่อน หอมบัว มะขามเปียกด้วยนะครับ แล้วก็ยอดมะขามสดนำ มาใส่หัวข่าก็ได้อยู่นะครับ เข้ากันมับเลย เผ็ดแซ่บพี่น้อง ลองคอดีครับ โอ้ แจ่วเผ็ดดีครับ ครับพี่น้องครับ เข้าเบิดติ๊บเลย จ้ำน้ำเถาะๆ แจ่วคัก โอ้ แจ่วเผ็ดคัก นี่ โอ้ คำสุดท้ายแล้วพี่น้อง มาเนี่ย จ้ำน้ำซะ เผ็ด แซ่บนัว โอ้ โอ้ กินน้ำลงอิ่มพอดี พองามพี่น้องครับ อ๋อ แซ่บอยู่พี่น้องครับ ต้มให้มันถืกสูตรนะพี่น้องครับ สูตรผมนี่ใส่ตะไคร้นะครับ ค้างหม้อเดือดๆ ตะไคร้ลงนะพี่น้องครับ ใส่เกลือลงไป ใบมะขามนะครับ แล้วก็ใบผักกะแยงนะครับ เติมหัวหอมโน่นนี่นั่นก็เป็นว่าเรียบร้อยครับ แซ่บแบบต้มกบบ้านนอกบ้านนาเฮานะพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ชมเพื่อความบันเทิงและผ่อนคลายเท่านั้นนะครับผม ก็ลองได้กบมาก็ไปทำเมนูหลากหลายนะครับพี่น้องครับผม ครับ มื้ออื่นผมสิไปเบิ่งบุญบั้งไฟเด้อพี่น้องครับ ไปเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งอีกพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม แล้วก็ FC นำนะครับ ที่ติดตามนะครับ บอกว่า FC เด้อนะครับ นี่ โอ้ย ผมดีใจหลายครับ ติดตามช่องบ่าวมัส พาเพลินนะครับเนาะ นะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ก็มีหลากหลายคลิปนะครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ สุขุสุคนที่เข้ามารับชมครับผม ครับ